ในรอบของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ พลังงานของไพ่เนี่ยมีทั้งรูปแบบของความใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ รูปแบบของอารมณ์ที่อาจจะดูแบบว่าปรีแตกง่ายหน่อยนะคะ <laughs> แล้วก็มีเขาเรียกว่ามี supporter ที่ดีเออนะเอาหลากหลายดีค่ะ เริ่มด้วยเรื่องของการงานกันก่อนนะคะนะใครได้อันไหนไปก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ รับเอาพลังงานที่ดีๆกันไปนะคะเพราะอย่างที่บอกบิบี้ตั้งใจทำคลิปมาให้สำหรับใครก็ตามที่เกิดในราศีนั้นๆนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เฉพาะเจาะจงเนาะว่าเป็นของคุณโดยเฉพาะเลยเนื่องจากเราไม่ได้พยากรณ์ส่วนบุคคลให้นะคะโอเคมาการงานของชาวราศีกุมในรอบของเดือนกรกฎาคมเนี้ยต้องบอกว่าบริหารจัดการได้ดีนะคะไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็ตามหรือแม้แต่ในเรื่องของการ ดำเนินงานที่เราจะต้องเป็นตัวหลักเป็นตัวเดินงานหลักอะไรเงี้ยค่ะคุณสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนพลิกผันยืดหยุ่นอะไรได้มากเลยทีเดียวต้องบอกอย่างนี้นะคะเนื่องจากอย่างหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้คือคุณอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานหรือสิ่งที่ทำอยู่ในเวลาเนี้ย มีในระดับหนึ่งแล้วมันเลยรู้วิธีว่าเอ้ยถ้ามันติดขัดตรงเนี้ยคุณจะใช้แนวทางหรือวิธีการยังไงในการที่จะทำให้งานมันไปต่อได้นะคะหรือถ้าเกิดคนคนนี้ไม่สะดวกที่จะประสานงานต่อจากคุณคุณจะส่งมอบให้ใครต่อดีเพื่อที่จะให้งานเนี่ยมันยังเดินหน้าต่อโดยที่ไม่ต้องสะดุดนั่นเองนะคะอันนี้คืออย่างหนึ่งละสอง ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคงให้การสนับสนุนนะคะในเรื่องของตัวคุณเองเป็นอย่างดีในเรื่องของการทำงานนะระยะเนี้ยในรอบของเดือนกรกฎาคมชาวราศีกุมบางท่านเองมีเกณฑ์นะคะที่อาจจะต้องทำงาน หรือ งานของคุณอ่ะมันจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอย่างไรอย่างหนึ่งไม่รู้แหละเกี่ยวกับหนึ่งนะอาจจะเป็นคนจีนนะคะสอง อาจจะไม่ใช่คนจีนโดยตรงแต่ว่าเหมือนคุณทำงานอะไรไม่รู้แล้วมันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาจจะเป็นประเทศจีนอะอย่างเงี้ยนะคะยกตัวอย่างเนาะเอ่อ ฟิลมันจะเป็นประมาณอย่างนี้นะอย่างเช่นคุณทำงานแล้วคุณนำเข้าของอะคุณไปเอาของเขามาของประเทศนี้มา <laughs> สมมตินะหรือบางคนบอกว่าจริงๆที่ทำงานก็คือทำอยู่บริษัทไทยนี่แหละค่ะแต่บางทีมันอาจจะมี เคสลูกค้าที่อาจจะอยู่ๆเป็นเคสพิเศษมานิดนึงเอ้า มีคนนี้ที่ต้องคุณต้องไป service งานเขาต้องไปบริการงานเขาซึ่งเป็นคนกลุ่มนี้เป็นคนจีนอ่ะอย่างเงี้ยนะคะยกตัวอย่างนะโอเคก็จะเห็นตรงเนี้ยค่อนข้างจะเด่นชัดหน่อยจากการปรากฏของไพ่นะคะมีเกณฑ์ที่การทำงานในรอบของเดือนกรกฎาคมเนี้ย ไม่ค่อยได้อยู่ติดที่หรอกนะเดี๋ยวเคลียร์ประเด็นนี้เคลียร์ประเด็นนี้เสร็จไปทำโปรเจกต์ตรงนู้นก็ขยับไปตรงนู้นอีกนะคะมันจะมีในเรื่องราวของการเดินทางอยู่บ้างนะคะไม่ใช่ถึงขั้นว่าแบบว่าต้องเดินทางตลอดทั้งเดือนนะแต่มันจะมีความถี่ของการเดินทางบ่อยหน่อยอะเออนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใครที่ทำงานสายที่ไม่อยู่กับที่อยู่แล้วนะเช่นบางท่านเองเนี่ยทำงานอาชีพให้บริการเป็นลักษณะแบบขับรถให้บริการเงี้ยคุณต้องเดินทางอยู่แล้วเนาะหรือบางคนเองที่อาจจะ ไม่ได้ทำงานในสายนี้โดยตรง แต่ว่าคุณทำงานในรูปแบบอื่นอะแต่มันอาจจะมีเคสที่ต้องออกเช่น คุณเป็นตำรวจอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะทำอย่างเงี้ยข้าราชการตำรวจอะไรเงี้ย แล้วมันจะต้องมีเคสที่ต้องเดินทางหน่อยอะนะคะ ฟีลเหมือนประมาณอย่างนี้นะจะก็จะมีอะไรที่ค่อนข้างจะเข้ามาเยอะนิดหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้ในเรื่องของ การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินในรอบของเดือนกรกฎาคมนี้บีบีมองว่า คุณมีเงิน เงิน ในระดับหนึ่งแล้ว มีเงินเขาเรียกอะไรนะมีเงินที่พอประมาณคือ พออยู่พอใช้ พอมีพอกินอะนะบางคนอาจจะใช้คำพูดในลักษณะนี้ พอมีพอกินพออยู่พอใช้ไม่เดือดร้อนอะไรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่มันสังเกตเห็นอย่างหนึ่งคือ คุณอาจจะเดือนนี้ชาวราศีกุมบางท่านนะ คุณอาจจะโหยหาความเป็นธรรมชาติ อยาก พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันให้ความรู้สึกแบบไป ชาร์จแบตเตอรี่ชีวิตตัวเองอะไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติไปอยู่ใต้ต้นไม้ริมลำธาร ไปเจอแบบเขาเรียกอะไรนะบรรยากาศที่แบบเข้าป่าบ้างล่ะนะดูภูเขาขึ้นเหนืออะไรเงี้ยนะยกตัวอย่างนะจะฟีลเหมือนประมาณอย่างเงี้ยค่ะคือมันอาจจะมีในเรื่องราวของการที่ชาวราศีกุมจะใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องราวของหนึ่งการพักผ่อนนะคะแต่เป็นการพักผ่อนในรูปแบบของธรรมชาตินะไม่ใช่ว่าไปเข้าที่อโคจรอะไรไม่ใช่นะอันเนี้ยมันเป็นฟีลแบบไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆนะคะสองคุณอาจจะ ใช้เงินนะคะไปกับเรื่องของ การซื้อหาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างอะเช่นคุณเป็นสายแคมปิ้งนะคุณชอบคุณชอบแบบที่จะแบบไปกางเต็นท์หรือบางทีแบบอาจจะอยากไป ไปดูธรรมชาติแล้วอยากจะได้แบบเก้าอี้สนามสักตัวนึงอย่างเงี้ยไปนั่งดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะยกตัวอย่างนะหรือบางคนก็แบบอาจจะแบบเอ้ยอยากได้ชุดกาแฟ ที่เอาไป ทานไปนั่งตั้งแคมป์ในริมน้ำตกริมน้ำบนเขาอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยนะคะฟีลเหมือนประมาณแบบซื้ออุปกรณ์บางอย่างซื้อเต็นท์อ่ะนะอยากได้แบบ หน้าหน้าหนาวไม่ใช่หน้าหนาว <laughs> หน้าฝนมาแล้วอยากไปชมทะเลหมอกเอาเต็นท์สักอันนึงอ่ะเนี่ยนะคะฟีลเหมือนประมาณอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นอะไรที่อาจจะได้ใช้สตุ้งสตังของตัวเองนะคะในการใช้จ่ายนิดหนึ่งนะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ย การได้พาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า เออถ้า ใช้จ่ายกับเรื่องเนี้ยคุณก็โอเคนะนะคะทีนี้ในเรื่องของ เอ่อการลงทุนนะคะส่วนหนึ่งนะในไพ่ตรงนี้เองไพ่มันก็บอกว่า คุณเองก็มีแนวคิดในเรื่องของการลงทุนอยู่ด้วยนะคะบางท่านเองอาจจะลงมือทำไปแล้วด้วยแต่แต่เน้น แต่การลงทุนที่ว่าของคุณเนี่ยมันจะเป็นการลงทุนที่คุณเน้นความเสี่ยงต่ำ หรืออะไรก็ตามที่คุณมีความรู้สึกว่า เออมัน ให้ดอกออกผลแบบพอประมาณแต่มันไม่ค่อยเสี่ยงมากเช่นนะบางคนลงทุนกับการเพาะปลูกต้นไม้ เพาะปลูกขาย หรือเพาะปลูกเพื่อรอเก็บเกี่ยวผลผลิตตอนช่วงที่มันออกผลผลิตแล้วอ่ะแล้วคุณเอาไปขายอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเป็น feel ตัวอย่างที่มันสอดรับนะกับสิ่งที่มันปรากฏในไพ่นะส่วนความรักและความสัมพันธ์เดือนนี้ใครโสดอยู่มีเกณฑ์ที่อาจจะเจอใครเข้ามาแบบไม่ถูกจังหวะไม่ถูกอารมณ์คุณอาจจะเปรี้ยงใส่เอาได้ง่ายๆเหมือนกันนะเพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้ไม่ใช่คนที่ถูกจริตคุณนักอะค่ะมันอาจจะมีคนมาแล้วก็เขาเรียกอะไรอะทำให้คุณเกิดความรู้สึกรำคาญมากกว่าที่จะรู้สึกแบบว่าโอ้ว้าว <laughs> นะคะคุณอาจจะเป็นเปลี่ยนจากโอ้ว้าวเป็นอย่างอื่นแทนนะคะมันจะเป็นฟีลอื่นแทนที่มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะอยากขับไล่อาจจะอยากแบบเอ้ย พูดจาแบบให้เขารู้สึกว่าหยุด ระยะการเข้าหาฉันสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะมีประมาณนี้ด้วยเหมือนกันระวังอย่างหนึ่งก็คือเกณฑ์ในเรื่องของการปะทะนะคะปะทะอารมณ์ปะทะคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วน คนมีคู่เองก็ เกณฑ์เรื่องของการปะทะก็ยังเป็นอย่างหนึ่งที่ไม่อยากให้ปล่อยผ่านนะคะก็ยังอยากให้คุณเก็บมาระมัดระวังด้วยเหมือนกันคือบางทีบางช่วงอารมณ์อ่ะมันอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่คือแบบอารมณ์มันพาไปเนาะแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบตอนนี้หงุดหงิดอยู่แล้วเขาแล้วเกิดมีการพูดคุยหรืออะไรไม่ถูกจังหวะระหว่างคุณกับคู่ของคุณเนี่ยมันอาจจะแบบว่า ตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันมาได้นะคะมีการแบบเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงปล้างกันไปอย่างเงี้ยนะคะตรงเนี้ยนะส่วนส่วนหนึ่งในส่วนที่ดีก็มีนะถามว่า ในเรื่องราวของความคิดเห็นหรือการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยคุณยังคง ถามความเห็นจากคู่ของคุณได้แล้วก็ดูแนวโน้มแล้วคือมีแนวโน้มที่จะ สนับสนุนนะคะให้คุณเนี่ย เขาเรียกว่าเดินหน้าในสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆนะอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะจากสิ่งที่ไพ่มันปรากฏนะ ถัดมาคือในเรื่องของสุขภาพนะคะโดยรวมมองว่าเดือนนี้เดือนกรกฎาคมสุขภาพโดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะบิบี้แค่อยากให้คุณระวังแค่บางจุดนะคะเช่นสายตานะคะแล้วก็ในเรื่องราวของ เอ่อ เนี่ยการอาจจะแบบเมื่อยเมื่อยเจ็บๆนะคะบริเวณกล้ามเนื้อช่วงมือลงมาข้อมือนิ้วอะไรพวกนี้นะคะอาจจะต้องระวังในจุดนี้สักนิดหนึ่งนะคะนะอาจจะมีภาวะเรียกอะไรนะนิ้วลงนิ้วล็อกบ้างนะคะหรือบางทีอาจจะแบบตึงกล้ามเนื้อมันเจ็บนะตรงข้อนิ้วข้อพับบางจุดของบริเวณมือข้อมืออะไรพวกนี้นะคะอาจจะต้องระวังในจุดนี้สักนิดหนึ่งอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะค่ะโอเคค่ะทำหน้าที่ในเดือนกรกฎาคมครบทั้งสิบสองราศีแล้วนะคะกับรายการศาสตร์มูคู่สติของเรา